ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนแก้งเหนือพิทยาคม โรงเรียนแก้งเหนือพิทยาคม ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าห้า หมู่ หนึ่ง ตำบลแก้งเหนือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี มีเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบเอ็ด ไร่ บริเวณโดยรอบโรงเรียน ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาและบ้านเรือนของชาวบ้าน บริเวณด้านหน้าโรงเรียนก็จะมีร้านสะดวกซื้อและปั๊มน้ำมัน ถ้าเราเดินเข้ามาในบริเวณโรงเรียนทางด้านหน้าก็จะเจอกับหอประชุมเบญจมาศ ส่วนด้านในหอประชุมก็จะใช้สำหรับการเล่นกีฬาหรือจัดกิจกรรมต่างๆ และทางด้านข้างของหอประชุมก็จะพบกับพุทธสถานประจำโรงเรียน ทางด้านหลังของพุทธสถานก็จะพบกับโรงจอดรถของนักเรียน และทางด้านข้างของโรงจอดรถก็จะเป็นอาคารห้า หรืออาคารพุทธรักษา อาคารพุทธรักษาทางด้านบนตัวอาคารก็จะมีการจัดการเรียนการสอน พร้อมทั้งยังเป็นศูนย์การเรียนรู้หรือห้องสมุด ทางด้านหน้าประตูสองก็จะพบกับตัวอาคารสองหรืออาคารบุญเรือง ทางด้านบนตัวอาคารก็จะมองเห็นตัวอาคารโดม และฝั่งตรงข้ามของตัวอาคารก็จะเป็นห้องประชุมสารโท
คอยชี้นำพาใจให้สุขี วิถีพุทธของเราเรื่องดี
ส่วนตัวอาคารโดมนั้นใช้สำหรับการทำกิจกรรมหน้าเสาธงและเล่นกีฬา ด้านตรงข้ามของอาคารโดมก็จะเป็นอาคารสารโท ก็จะใช้เป็นอาคารการเรียนการสอนหรือติดต่อวิชาการต่างๆ ทางด้านหลังของตัวอาคารก็จะเป็นตัวอาคารบวรปริยัติวิธาน บริเวณด้านบนอาคารก็จะใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอนต่างๆ และด้านล่างก็จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ และมีโต๊ะนั่งเล่นบริเวณหน้าห้อง และบริเวณด้านล่างก็จะพบกับอาคารอุตสาหกรรมศิลป์ และทางด้านข้างของตัวอาคารก็จะพบกับห้องน้ำนักเรียนที่มีสีสันสดใส และลวดลายน่ารักสวยงาม ต่อมาด้านหลังอาคารบวรปริยัติวิธานก็จะพบกับอาคารพระราชปริยัตยากร ทางด้านบนตัวอาคารก็จะใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอน และทางด้านหน้าของตัวอาคารก็จะพบกับบ้านพักครู ด้านข้างของตัวอาคารก็จะมีพื้นที่สำหรับนั่งเล่นพักผ่อน ด้านข้างของบ้านพักครูก็จะเป็นโรงอาหารของโรงเรียนที่ใช้ในการรับประทานอาหาร และทางด้านข้างของตัวอาคารพระราชปริยัตยากรก็จะเจอกับสวนการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ที่คุณครูและนักเรียนได้ร่วมมือกันทำ และทางด้านล่างลงไปของตัวโรงเรียนก็จะพบกับสนามฟุตบอล ซึ่งใช้ในงานจัดกิจกรรมงานกีฬาสีของโรงเรียน รวมไปถึงงานกีฬาของชุมชน บริเวณสนามฟุตบอลตั้งอยู่หลังอาคารห้า หรือที่เรียกว่าอาคารพุทธรักษา ในช่วงเช้าที่นักเรียนเข้ามาในโรงเรียน คุณครูก็จะตรวจความเรียบร้อยของการแต่งกาย รวมไปถึงการไหว้ทักทายสวัสดีคุณครู ในช่วงเวลาเข้าแถวของนักเรียน ก็จะมีวงโยธวาทิตมาบรรเลงเพลงชาติ หลังจากเข้าแถวเสร็จก็จะมีคุณครูจากกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ มาสอนเกี่ยวกับคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับโรงเรียนเราคือ โรงเรียนวิถีพุทธ ก็จะมีการแต่งกายด้วยชุดขาวสุภาพในทุกๆวันพระ ทั้งยังมีการสวดมนต์หลังเลิกเรียน ในช่วงเวลาเลิกเรียนก็จะมีครูเวรประจำวันมายืนเวรหน้าโรงเรียนเพื่อส่งนักเรียนกลับบ้าน เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะครู รวมถึงกลุ่มนักเรียน ได้เข้าร่วมประเพณีงานลอยกระทงที่จัดขึ้นในบริเวณชุมชน บรรยากาศในงานก็จะมีผู้คนมากมายมาร่วมงาน รวมทั้งยังมีการทำพิธีขอขมาเจ้าแม่คงคา และมีการถวายอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และทางโรงเรียนยังมีตัวแทนนักเรียนไปร่วมงานต่างๆของชุมชน ทางโรงเรียนยังมีกิจกรรมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอเขมราฐ ก็จะเป็นถนนคนเดินที่จัดขึ้นในทุกๆวันเสาร์ จัดขึ้นเพื่อให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านอำเภอเขมราฐ บริบทชุมชนในตำบลแก้งเหนือ ปกครองด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลแก้งเหนือ ในตำบลแก้งเหนือ มี สิบ หมู่บ้าน ประกอบด้วย หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือน และมีประชากรทั้งหมด หกพันหกร้อยสี่สิบสาม คน
และผังของโรงเรียนก็มีด้วยกันทั้งหมด สิบหก สถานที่ โครงสร้างและการบริหารงานของโรงเรียน มีดังนี้ โรงเรียนแก้งเหนือ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยสี่ คน ชายจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน และหญิง สองร้อยสามสิบห้า คน ซึ่งการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนมีตั้งแต่มัธยมต้นจนถึงมัธยมตอนปลาย ฝ่ายบริหารและบุคลากรทางการศึกษา ประวัติโรงเรียน เกิดขึ้นจากแนวคิดของพระครูวิสารเขมคุณ จุดมุ่งหมายคือต้องการให้มีสถานศึกษาใกล้บ้าน เพราะเมื่อก่อนลูกหลานต้องเดินทางไปเรียนห่างไกลและมีความยากลำบากในการเดินทาง บุคคลสำคัญของอำเภอเขมราฐ พระเทพวงศา หรือท้าวก่ำ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งอำเภอเขมราฐ และเป็นเจ้าเมืองคนแรกของอำเภอเขมราฐ